2030 คาดการณ์การทำงานสายดนตรีจะเป็นอย่างไร 1. ภายในปี 2030 การทำงานสายดนตรีจะพึ่งพาเทคโนโลยีและ AI อย่างมาก ทั้งในด้านการแต่งเพลง การสอน และการผลิตผลงาน 2. ครูสอนดนตรีจะเปลี่ยนบทบาทจากผู้สอนทักษะพื้นฐาน เป็นโค้ชด้านการแสดงออกและความคิดสร้างสรรค์ เพราะ AI จะช่วยสอนพื้นฐานแทนได้ 3. งานดนตรีสดยังคงมีคุณค่า แต่จะถูกผสมผสานกับคอนเสิร์ตเสมือนจริง หรือ Virtual Concert ที่เข้าถึงผู้ชมทั่วโลก 4. นักดนตรีต้องมีทักษะด้านการตลาดดิจิทัล และสร้างแบรนด์ส่วนตัวเพื่อแข่งขันและสร้างรายได้ 5. ดนตรีจะเชื่อมโยงกับสุขภาพและการบำบัดหรือ Music Therapy มากขึ้น เนื่องจากสังคมเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย 6. เทรนด์ดนตรีข้ามวัฒนธรรมและการทำงานร่วมกันข้ามประเทศจะมากขึ้น เพราะเทคโนโลยีทำให้การทำงานระยะไกลเป็นเรื่องปกติ 7. ดนตรีในเกม Metaverse และแพลตฟอร์ม AR VR จะเปิดโอกาสงานใหม่ที่นักดนตรีต้องปรับตัวเข้าไปมีบทบาท 8. นักดนตรีที่อยู่รอดได้ในปี 2030 จะต้องเป็นทั้งศิลปินและผู้ประกอบการในเวลาเดียวกัน และ 9. อนาคตของงานสายดนตรี คือการผสมผสานศิลปะ เทคโนโลยี และธุรกิจเข้าด้วยกันอย่างแนบแน่น